พบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับ วันนี้มาชวน DIY อีกแล้วครับ มาเปลี่ยนตัวปะเก็นฝาวาล์วเองนะครับนะตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่บล็อกไม่ให้น้ำมันเครื่องนะครับไหลเยิ้ม ลงมาเลอะเทอะนะครับ ถ้าไม่ดูแลนะครับมันจะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยสามารถซึมออกมาได้นะครับ พอซึมออกมาแล้วอาจจะมีปัญหานะครับ น้ำมันแห้งน้ำมันขาดได้เลยนะครับ เราเปลี่ยนกันยังไงวิธีง่าย ๆเลยนะครับ ไปดู นะซีลยางตัวฝาวาล์วเนี่ยมันหมดสภาพ เนี่ยนะครับนะ นี่เลยครับนะสภาพเป็นอย่างนี้เลยนะขาดหลุดลุ่ยเลยนะครับนะซึ่งของใหม่หน้าตาจะต้องเป็นครับหน้าตาจะต้องเป็นประมาณนี้นะเป็นยางนิ่มๆเลยนะครับนะเป็นยางนิ่มๆอย่างนี้นะครับนะ ก็ เราก็ทำการเปลี่ยนกัน นะเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรมากครับ ใส่เข้าไปเลย นะ แล้วค่อยเอากาวทาปะเก็นทานิดๆนะครับทานิดๆนะย้ำ นะครับ ถ้าทามากมันจะทำให้ เลอะนะครับนะ นี่แหละครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับนะเสร็จแล้วอาการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องเนี่ยปกติมันจะฉีดมาเลี้ยงพวกระบบพวกนี้นะครับนะถ้าปะเก็นตัวนี้รั่วเนี่ยมันจะทำให้เลอะเทอะนะเลอะเทอะบางทีลงไปในท่อจนเป็นควันขโมงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็กินน้ำมันเครื่องอะไรนะครับ อาการคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ การประกอบนะครับมันจะมี2ด้านนะมีด้านนี้กับด้านนี้นะครับนะก็ต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกด้านเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่พอดี นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ นะมันจะลงไม่พอดีนะครับเนี่ย นี่ไม่พอดีนะ ก็ใส่ให้ถูกด้านนะครับ จับใส่ลงล็อกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับกดน็อตอีกทีหนึ่งนะ เอาแค่ตึงๆมือนะครับนะ นะครับเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็ ประกอบคอย จึ๊บ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเทสอีกทีนะครับว่ามันพอติดเครื่องแล้วเนี่ยมันมีฉีดซึมออกมาอีกหรือเปล่านะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ